สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
เค วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรครับผม
คุยเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่
ใจอ่า
ใช่แล้วเริ่มต้นที่ใจเรานี่แหละ
โอเค
อ่ามีสี่ใจ
นะครับ มีสี่ใจเรามาดูกันว่าใจที่หนึ่งก็คือใจกล้า
ใจกล้าหมายถึง
อ่าใจกล้าหมายถึงเขาบอกว่าให้เรากล้ากินผักเยอะๆให้เรากินพวกโปรตีนที่ดีแล้วก็ตัดพวกแป้งขาวไปเลยอ่านั่นคือใจกล้า
ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้เนี่ย ก็คือปรับเปลี่ยนการกินนะคะ
ครับผม
อย่างที่สองใจโหด
โหดโอ้โหโหดยังไง
โหดเนี่ยเราต้องตัดบางสิ่งออกจากชีวิตไป เช่นน้ำตาล
อ่า
น้ำหวาน
อ่า
ชานมไข่มุก
อ่า
น้ำอัดลม
ใช่
ตัดมันออกไปจากชีวิตเราเลย
จริงๆจะบอกเลยว่าโหดก็คือตัดหวานมันเค็มไปเลยนะ
ใช่ตัดออกไปอ่า
อ่าครับผมครับมาดูใจที่สามนะครับก็คือ
ใจอะไรคะ
ใจแข็ง
ใจแข็งแปลว่า
ก็คือลุกออกไปกำไปออกกำลังกาย
อ่า ลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างอืม
อ่าลุกขึ้นมาไปออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและมันจะช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยมันสูงขึ้นด้วยตรงนั้น
ใช่เพิ่มการเผาผลาญ อย่างที่สี่ก็คือใจเด็ดค่ะโค้ชพี่ตุ้ม
ครับผม เด็ดยังไงครับผม
หลังหกโมงเย็นไม่เคี้ยวแล้วค่ะ ไม่เคี้ยวแล้ว
ไม่เคี้ยวอืม
อ่าเพราะจริงๆแล้วร่างกายไม่ได้ต้องการแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวก็นอนแล้ว
อืม
ดื่มน้ำได้อะไรได้แต่ว่าไม่เคี้ยวอาหารแล้ว
ครับผม
นะคะ
อ่า
อ่า สี่ใจนี้ถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณเริ่มต้นลดน้ำหนักได้แน่นอนตั้งแต่ใจกล้า ใจโหด
โหดใจแข็งและใจเด็ดอ่า
ใจ และใจเด็ด อ่าบ๊ายบายนะคะ ติดตามคลิปดีๆจาก
ครบพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งจากเพจ
จากเพจห้าสิบยังฟิตได้บ๊ายบายครับผ
ห้าสิบยังฟิตได้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
มสวัสดีครับ